มันเป็นเรื่องยากมากในการที่เราอยู่กับโลกภายนอกทุกวันนี้นะ แล้วเราจะมีจิตใจตั้งมั่นอยู่ภายในไม่ไหลไปกับกระแสของโลกนะ เพราะกระแสของโลกมันก็จะเป็นแรงดึงดูดที่มันจะดึงเราให้ไหลไปกับโลกของสมมุติมายา ไหนจะภาระหน้าที่การงานไหนจะเรื่องราวต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเราปัญหาอุปสรรคต่างๆนะ แต่ละเรื่องในแต่ละวันกี่เรื่องล่ะที่เข้ามาในชีวิตของเรา ที่มันเข้ามาแล้วมันทำให้เราเกิดความสั่นสะเทือน เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจเกิดความวุ่นวายใจ เกิดความเร่าร้อนต่างๆนะ ถ้าเราต้องเผชิญกับมรสุมภายนอกที่มันมีแต่เรื่องเข้ามาในใจมากเข้ามากเข้า แต่การเพียรของเราย่อหย่อนนะเพียรที่จะตั้งสติเพียรที่จะดึงตัวเองกลับน้อยนะ มันก็เป็นธรรมดาที่กระแสของโลกมันก็จะดึงเราไปให้หมุนวนอยู่นั่นเอง เราก็ต้องพิจารณาทบทวนตัวเราแบบนี้นะ แล้ว เราจะทำยังไงล่ะ เราจะปล่อยตัวเองให้ตกไปกับวังวนของกระแสของโลก สุดท้ายก็ตายเปล่าทั้งๆที่เราเกิดขึ้นมาพบพระพุทธศาสนา เผลอๆไม่ได้ตายเปล่าด้วยนะ จิตใจเศร้าหมองเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าทุกขติเป็นอันหวังได้ ชีวิตหลังความตายจะแสนเจ็บปวดกว่านี้อีกมาก เราจะปล่อยให้เราตกไปในวังวนกระแสโลกเหมือนคนทั่วไปแบบนั้นหรือ หรือเราจะดึงกลับเพื่อทวนกระแสเหล่านี้ เราก็ต้องพิจารณาเห็นโทษภัยของวัฏฏะสงสารก่อน เมื่อเราเห็นโทษภัยนะมันจะเป็นแรงขับให้เราปรารถนาที่จะพ้นออกจากสิ่งเหล่านี้ ก้าวเดินในวิถีที่ถูกต้อง ที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง เราก็มาสำรวจตัวเองว่า เราเนี่ยเดินในวิถีที่ถูกต้องอยู่ไหม ในอริยมรรคมีองค์แปด เริ่มต้นตั้งแต่มีสัมมาทิฏฐิความเข้าใจที่ถูกต้องไหม เมื่อมีสัมมาทิฏฐิก็จะเกิดสัมมาสังกัปปะคือการดำริที่ถูกต้อง เมื่อมีดำริที่ถูกต้องก็ลงมือปฏิบัตินะมีสัมมาวาจาการพูดที่ถูกต้อง สัมมากัมมันตะการกระทำที่ถูกต้อง สัมมาอาชีวะ การประกอบอาชีพที่ถูกต้อง สัมมาวายามะมีความเพียรที่ถูกต้อง สัมมาสติมีการระลึกรู้ที่ถูกต้อง เพียรเจริญสติทำความรู้สึกตัวขึ้นมาได้หนึ่งๆจนเกิดสัมมาสมาธิ ความตั้งมั่นที่ถูกต้อง ก็ให้ทบทวนตัวเองว่าเราเนี่ยเดินในเส้นทางที่ถูกต้อง อยู่นี้หรือเปล่าสิ่งใดที่เรา ควรละ นะไอ้สิ่งที่มันรกรุงรังมันสิ่งที่มันดึงรั้งสิ่งที่มันทำให้เราติดข้องอยู่หมกมุ่นอยู่นะก็ค่อยๆลดละสละวางนะให้เป็นผู้ที่เข้าสู่ในวิถีที่มีจิตใจ ที่ตั้งมั่นนั่นเองนะก็ให้ไปพิจารณาสำรวจตัวเองก่อนนะ ถ้าถ้าเหตุดีฐานดีผลมันย่อมเกิดขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว